สวัสดีค่ะวันนี้นะคะรันจะมาสอนตัดต่อเป็นแฝดใน iMovie ค่ะ อย่างแรกนะคะ ไปที่ iMovie ก็กดสร้างภาพยนตร์ใหม่นะคะอ่าแล้วก็กดเลือกวิดีโอที่เราต้องการค่ะ มาหนึ่งวิดีโอนะคะอ่าแล้วก็กดสร้างเลยค่ะ เห็นไหมแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ เราใช้ iMovie ตัดนะคะ แต่ใน Run Vlog เราใช้เป็นอ่าอย่างแรกก็กดที่บวก กดที่วิดีโอกดทั้งหมดนะคะ แล้วก็เลือกคลิปนะคะที่เราต้องการจะทำเป็นแฝด แล้วก็กดคลิปนั้น กดจุดสามจุด กดหน้าจอแบ่งค่ะ แล้วก็จะได้มันเป็นแบบนี้หน้าวิดีโอเท่ากันนะคะ มันก็จะเท่ากันเป็นแฝดเลยอ่าจากนั้นก็กดไปที่คลิปข้างบนนะคะ คลิปที่เราแฝด แล้วก็กดขีดลงมานะคะ เพราะมันจะเป็นเส้นอ่าพอกดขีดลงมา มันก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ถ้าจะเล็งให้มันดูดีขึ้น ให้มันเทียบเทียบขึ้นก็กดตรงข้างบนสุดนะคะ ก็คือแว่นขยายที่มีวงกลมอยู่นะคะ ก็คือง่ายมากๆเลยนะคะ ใช้ได้แค่ iOS นะคะ เพราะว่า Android มันไม่ได้กับแอปนี้นะ นะคะ ไม่ต้องไปทาย KineMaster เลยนะ เพราะ KineMaster ต้องไปลบลายน้ำอีกทีใน InShot ใช่ไหมล่ะ อันนี้ไม่ มันมี มันไม่มีลายน้ำอยู่แล้วไง เออสำหรับวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะอ๋อที่รันจะพูดนะคะ ก็คือรันตัดต่อแฝด Run Vlog นะคะ ใน KineMaster นะคะ เพราะว่าเราไม่รู้นะว่าอันนี้ตัดได้เพิ่งมารู้อีกทีก็มาลองนี่แหละ บ๊ายบายค่ะ